ครับ ขอพูดตามเสียงที่ได้ยินนะฮะ เพราะว่ามันกลับไปกลับมาตั้งแต่ปี 2559 นะ มีเสียงว่า ไม่ต้องปั่นมันแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ แค่นี้มันก็กลัวแล้ว มันคงไม่กล้าทำอะไรที่ผิดอีกหรอกพระเจ้าค่ะ นะ ซึ่งคำพูดเนี้ย คำที่พูดว่า ไม่ต้องปั่นผมอีกแล้วนะ ไม่รู้บอกองค์ไหนครับ องค์หญิงองค์พา แล้วแต่ ว่าไม่ต้องปั่นเราอีกแล้ว แค่นี้ผมก็ไม่กล้าทำอะไรผิดนะ ในการข่มขู่นะว่าไม่ต้องให้พระองค์นั้นปั่นผมอีกแล้ว แค่นี้มันคงไม่กล้าทำอะไรที่ผิดอีกแล้วพระเจ้าค่ะ ซึ่งมันตรงกับคดีการตายนะฮะ ถ้าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าพระองค์ท่านมีส่วนรู้เห็นกับการวานจ้างฆ่านักค้ายาเสพติด ปี 2559 ที่ผมเอาเรื่องเสียงที่ปั่นเนี่ยไปบอกกลุ่มนักค้ายาเสพติด แล้วพระองค์ท่านส่งข้อมูลในการที่ใช้โปรแกรมตามตัวผมเนี่ยให้กับตำรวจ ในการกำจัดเสี้ยนหนามออกไปหรือเปล่านะ ซึ่งมันตรงประเด็นกับการที่มีการเปิดระบบเสียง ให้คนเนี่ยให้ข้อมูลในการใส่ร้ายเรา เพื่อที่จะเอาตัวนั้นเข้ามาในตัวเรา เพื่อให้คนดูคิดว่าเรานั้นเลว คิดว่าเรานั้นชั่ว ในการปกปิด หากมีการพูดว่าไม่ต้องปั่นมันอีกแล้วพระเจ้าค่ะ แค่นี้มันก็กลัวคงไม่กล้าทำอะไรที่ผิดแล้ว แสดงว่าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งมีส่วนรู้เห็นกับการฆาตกรรมนายโยธิน นิลาพันธ์ และออกจากการปั่นเราเข้าไปในตัวนายโยธิน นิลาพันธ์ นักค้ายาเสพติด ที่ถูกตำรวจ บกน. 1 นั้นจับโยนลงชั้น 10 ในการฆ่าตัดตอน คนที่มาบอกผมว่าห้องผมมีการแอบถ่าย มีการส่องกล้องถ่ายที่ตึกพงษ์ทาวเวอร์ อินทามระ 29 และมีการเปิดระบบเสียง ให้คนนั้นให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลผม เพื่อที่จะทำการเอาตัวเข้ามาในตัวผม เพื่อให้คนนั้นดูว่าผมนั้นเลวและชั่ว น่าแปลกครับ เสียงเนี้ยจริงหรือไม่ผมไม่รู้ครับ ผมขอพูดตามเสียงนะฮะ ผมไม่กลัวที่ใครจะออกหมายจับผม หากผมพูดในเสียงไม่จริง ก็เชิญออกหมายจับผมได้ ผมไม่เคยกลัวครับ พวกท่านจะได้อยู่แบบมีความสุข ทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ